แนะนำว่าหลวงตาอย่ายุ่งการเมืองครับ หลวงตาให้หลวงตาสอนแค่ธรรมะอย่ายุ่งกับทางโลกครับ
อ๋อ อ๋อ
จากคลิปเมื่อวานที่หลวงตาบอกว่าให้สามัคคีกัน มีคนไม่ชอบใจเยอะครับหลวงตา
อะไรนะ
มีคนไม่ชอบใจเยอะเรื่องหลวงตาบอกว่าให้คนในชาติเนี่ยสามัคคีกันเขาก็เลยเตือนหลวงตามาหลายคอมเมนต์ว่าเป็นพระอย่ายุ่งทางโลกครับ
อ๋อมึงก็อย่ายุ่งกับพระ นะ จริงๆนะแล้วมึงจะให้พูดพวกมึงต้องฆ่ากันอย่างเงี้ยนะ จริงไหมอ้าวพวกเราคนไทยฆ่ากันซะอย่างเงี้ยเหรอ จริงไหม มันก็ประหลาดเนาะ เราบอกให้รักกันสามัคคีกันเมตตากันมันก็เป็นธรรมะไง จริงไหม มันก็ปัญญามันเนี่ยมันเอาอะไรไม่รู้นี่คนเราถ้ามีอคติแล้วฮะสีโน่นสีนี่แล้วนี่ถ้ามันแยกกันนะ ฮะ จริงไหมกูจะไปยุ่งการเมืองได้ไงงั้นกูไปลงสมัครสสแล้ว กูไม่มาบวชหรอกมีแต่การเมืองเรามายุ่งกับกูเนี่ย ฮะ จริงไหมล่ะ มันก็มาถามโน่นถามนี่ นั้นพระก็ยังอยู่แต่วัดสิจริงไหมโยมก็อยู่แต่บ้านสิ ต้องไม่ต้องช่วยเหลือกันหรือไง จริงไหมล่ะ มันก็ประหลาดเนาะนี่คนที่ไม่เคยทำอะไรผิดคือคนไม่เคยทำอะไรเลยเชื่อไหม เดี๋ยวกูจะไปยุ่งทำไมกับการเมือง จริงไหม กูไม่สนหรอกถ้ากูยุ่งการเมืองเนี่ยโอ๊ยกูไม่มาบวชหรอกจริงไว้ กูยุ่งแต่ทางธรรมนี่แหละที่กูพูดเนี่ยว่าพูดตามธรรมะ จริงไหม จะให้กูพูดว่ามึงตีมันเลยฆ่ามันเลยอย่างเงี้ยเหรอ จริงไหม ภาคเหนือกับภาคอีสานนี่แยกกันเลยตีกันเลยอย่างเงี้ยเหรอ มันต้องสามัคคีมีความเมตตาการเกิดมาเป็นเพื่อนมนุษย์โดยเฉพาะเพื่อนร่วมชาติเนี่ยเนาะร่วมแผ่นดินเราเราก็พูดอย่างนี้ จริงไหมก็พูดตามธรรมะคนทั่วโลกถ้ามีเมตตาธรรมมีน้ำจิตน้ำใจเห็นไหม มันก็พูดตามธรรมะ จริงไหม กูไม่ได้ไปอยู่ดาวอังคารนะไม่บวชแล้ว กูก็อยู่กับโลกต้องอาศัยโลกอยู่โลกก็ต้องอาศัยธรรมะอยู่เหมือนกายกับใจเนี่ยมันก็ต้องอาศัยกันอยู่จริงไหม เพราะฉะนั้นเราพูดตามธรรมะ นะ ไม่ได้พูดเพื่อกูจะไปเข้าพรรคนั้นพรรคนี้แหม นะ จำไว้นะ เพราะฉะนั้น ถ้ากูไปอยู่พรรคโน่นพรรคเนี้ยนั่นกูยุ่งการเมืองนะ กูไปประท้วงกับเขาแล้วมีคนยุให้กูไปประท้วงด้วยนะเนี่ย ขับไล่รัฐบาลอย่างเงี้ยทำไมไม่พาลูกศิษย์ไปอย่างเงี้ย เห็นไหมกูจะไปทำไมล่ะขนาดกูพูดแค่นี้มันยังว่ากูยุ่งเห็นไหม นะมึงล่ะมายุ่งกับกูเอง นะจำไว้เพราะหลวงตาไม่ยุ่งหลวงตาพูดตามศีลตามธรรมตามอรรถตามธรรมเนาะ สอนให้คนรู้จักมีน้ำจิตน้ำใจรักกันสามัคคีกันนี่กลมเกลียวปองดองกัน เพื่อร่วมเกิดแก่เจ็บตายก็พูดอย่างนี้ก็ธรรมะไงก็คนมันไม่รู้จักธรรมะมันก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ มันนึกว่าธรรมะนั่งหลับตาอย่างเดียวนะพระ อย่างนั้นเหรอ นะ ธรรมดาธรรมดาความเห็นเห็นมาได้แนะนำมาได้แต่กูไม่ทำตามหรอก การกระทำเนี่ยเรียกว่ากรรมเนาะ การกระทำของเราแล้วจะส่งผล เพราะว่าสร้างเหตุแล้วต้องมีผลถ้าสร้างเหตุไม่ดีก็ผลก็ต้องไม่ดีด้วย เนาะ ถ้าสร้างเหตุดีผลก็ย่อมดี เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าใช้คำว่าเหตุปัจจโยทุกอย่างเกิดจากเหตุเกิดแต่เหตุ <coughs> เหตุน้อยผลน้อยเหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุพิเศษผลพิเศษนี่ เพราะฉะนั้นการฝึกหัดขัดเกลาการภาวนา เรียกว่าสร้างเหตุสร้างเหตุเนาะ สร้างนิสัยนะ สร้างบารมีคือนิสัยอุปนิสัยปัจจโยนิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัย ฝึกฝนตัวเองจนเกิดเป็นนิสัยเป็นความเคยชินเนาะ นี่เห็นไหม เหมือนเราเนี่ยเป็นคนโกหกก็จะโกหกไปเรื่อยๆก็จะกลายเป็นคนโกหกนี่คือการเป็นนิสัยโกหกฮะ นิสัยกินเหล้ากินซ้ำๆซักๆกินไปกินมาเนาะ ก็จะกลายเป็นติดเหล้าเป็นคนขี้เหล้า เพราะสร้างนิสัย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นพระอริยะก็ต้องสร้างนิสัยเหมือนพระอริยะนั่นเอง นั่นแหละเป็นที่มาของว่าเราเลือกเกิดได้ อยากเป็นคนจนก็เป็นคนตนีทีเหนียวซะเป็นคนโลภโมโทสันซะถ้าอยากเป็นคนยากจนเนาะถ้าอยากรวยก็ให้ผลของการทานไงพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ทานังทานังเนาะ แปลว่าให้แปลว่าอนุเคราะห์ให้ด้วยความอนุเคราะห์ให้ด้วยความศรัทธาให้ด้วยความจริงใจไม่มีข้อแม้ นี่เรียกว่าทานทานเนาะ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างถึงเกิดที่การกระทำของเราไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วนะเห็นไหม ใครกินใครอิ่มเนาะกินแทนกันอิ่มแทนกันไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราเนาะ จงทำ ตั้งใจมั่นหมั่นเพียรนำเอาศีลเอาธรรมหรือพระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้ามาทำมาลงมือทำเรียกว่าปฏิบัติธรรมเนาะ เพราะฉะนั้น อานาปานสติสมาธินี่แหละเนาะ ฝึกเหมือนกันต้องย้ายแบบเดียวกันนั่นแหละ ทำนาต้องได้ข้าวฉันใดเนาะ ทำสวนก็ต้องได้สวนแหละ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เหตุหรือการกระทำของเรานั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วให้เราร่ำรวยยากดีมีจนได้ มีแต่เราสร้างเองทำเองนี่เรียกว่ากรรม เนาะ มีอะไรไหมป่าน็อต ถ้ามีก็ถามมาถ้าไม่มีก็จะผ่านไป
ก็มีแต่คำแนะนำครับหลวงตา
แนะนำว่ายังไง
แนะนำว่าหลวงตาอย่ายุ่งการเมืองครับ หลวงตาให้หลวงตาสอนแค่ธรรมะอย่ายุ่งกับทางโลกครับ
อ๋อ อ๋อ
จากคลิปเมื่อวานที่หลวงตาบอกว่าให้สามัคคีกัน มีคนไม่ชอบใจเยอะครับหลวงตา
อะไรนะ
มีคนไม่ชอบใจเยอะเรื่องหลวงตาบอกว่าให้คนในชาติเนี่ยสามัคคีกันเขาก็เลยเตือนหลวงตามาหลายคอมเมนต์ว่าเป็นพระอย่ายุ่งทางโลกครับ
อ๋อมึงก็อย่ายุ่งกับพระ นะ จริงๆนะแล้วมึงจะให้พูดพวกมึงต้องฆ่ากันอย่างเงี้ยนะ จริงไหมอ้าวพวกเราคนไทยฆ่ากันซะอย่างเงี้ยเหรอ จริงไหม มันก็ประหลาดเนาะ เราบอกให้รักกันสามัคคีกันเมตตากันมันก็เป็นธรรมะไง จริงไหม มันก็ปัญญามันเนี่ยมันเอาอะไรไม่รู้นี่คนเราถ้ามีอคติแล้วนะสีโน่นสีนี่แล้วนี่ถ้ามันแยกกันนะ ฮะ จริงไหมกูจะไปยุ่งการเมืองได้ไงงั้นกูไปลงสมัครสสแล้ว กูไม่มาบวชหรอกมีแต่การเมืองเรามายุ่งกับกูเนี่ย ฮะ จริงไหมล่ะ มันก็มาถามโน่นถามนี่ นั้นพระก็ยังอยู่แต่วัดสิจริงไหมโยมก็อยู่แต่บ้านสิ ต้องไม่ต้องช่วยเหลือกันนี่ไง จริงไหมล่ะ มันก็ประหลาดเนาะนี่คนที่ไม่เคยทำอะไรผิดคือคนไม่เคยทำอะไรเลยเชื่อไหม เดี๋ยวกูจะไปยุ่งทำไมกับการเมือง จริงไหม กูไม่สนหรอกถ้ากูยุ่งการเมืองเนี่ยโอ๊ยกูไม่มาบวชหรอกจริงไว้ กูยุ่งแต่ทางธรรมนี่แหละที่กูพูดเนี่ยว่าพูดตามธรรมะ จริงไหม จะให้กูพูดว่ามึงตีมันเลยฆ่ามันเลยอย่างเงี้ยเหรอ จริงไหม ภาคเหนือกับภาคอีสานนี่แยกกันเลยตีกันเลยอย่างเงี้ยเหรอ มันต้องสามัคคีมีความเมตตาการเกิดมาเป็นเพื่อนมนุษย์โดยเฉพาะเพื่อนร่วมชาติเนี่ยเนาะร่วมแผ่นดินเราเราก็พูดอย่างนี้ จริงไหมก็พูดตามธรรมะคนทั่วโลกถ้ามีเมตตาธรรมมีน้ำจิตน้ำใจเห็นไหม มันก็พูดตามธรรมะ จริงไหม กูไม่ได้ไปอยู่ดาวอังคารนะไม่บวชแล้ว กูก็อยู่กับโลกต้องอาศัยโลกอยู่โลกก็ต้องอาศัยธรรมะอยู่เหมือนกายกับใจเนี่ยมันก็ต้องอาศัยกันอยู่จริงไหม เพราะฉะนั้นเราพูดตามธรรมะ นะ ไม่ได้พูดเพื่อกูจะไปเข้าพรรคนั้นพรรคนี้แหม นะ จำไว้นะ เพราะฉะนั้น ถ้ากูไปอยู่พรรคโน่นพรรคเนี้ยนั่นกูยุ่งการเมืองนะ กูไปประท้วงกับเขาแล้วมีคนยุให้กูไปประท้วงด้วยนะเนี่ย ขับไล่รัฐบาลอย่างเงี้ยทำไมไม่พาลูกศิษย์ไปอย่างเงี้ย เห็นไหมกูจะไปทำไมล่ะขนาดกูพูดแค่นี้มันยังว่ากูยุ่งเห็นไหม นะมึงล่ะมายุ่งกับกูเอง นะจำไว้เพราะหลวงตาไม่ยุ่งหลวงตาพูดตามศีลตามธรรมตามอรรถตามธรรมเนาะ สอนให้คนรู้จักมีน้ำจิตน้ำใจรักกันสามัคคีกันนี่กลมเกลียวปองดองกัน เพื่อร่วมเกิดแก่เจ็บตายก็พูดอย่างนี้ก็ธรรมะไงก็คนมันไม่รู้จักธรรมะมันก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ มันนึกว่าธรรมะนั่งหลับตาอย่างเดียวนะพระ อย่างนั้นเหรอ นะ ธรรมดาธรรมดาความเห็นเห็นมาได้แนะนำมาได้แต่กูไม่ทำตามหรอกนะจะบอกให้ นะ กูทำตามมันกูคงไปอยู่กับมันกูคงไม่บวชหรอกกูทำตามพระพุทธเจ้าเนาะจริงไหม เสียใจด้วยนะเพื่อน <laughs> จริงไหมกูต้องเดินตามครูบาอาจารย์ <laughs> จริงไหมกูก็นั่งอยู่วัดกูก็เห็นแต่คนมาหากู คนนั้นก็มาให้กูไปโน่นคนนี้ไปนี่เห็นไหมกูก็ต้องเลือกรับไป นะเพราะฉะนั้นความเหมาะสมนะกาลเทศะ นะ กูไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอกเพื่อน นะ กูจะบอกให้ถ้ากูโง่กูคงไม่มาบวชให้เมียกูกราบแม่กูกราบหรอก <laughs> จริงไหมแหม <laughs> จริงไหม นะ <laughs> แล้วก็ตลกดีนะ มันหาว่ากูยุ่งการเมืองมากัน <laughs> ธรรมดาธรรมดาอยู่ในโลกด้วยกันอยู่ในเนี้ยมันก็ต้องมีเนาะมีความเห็นต่างเนาะ ก็ขอขอบ ใจนะเพื่อนนะที่แนะนำมาแต่กูไม่ทำตามมึงหรอกนะ <laughs> จำไว้
เขาแนะนำมาอีกครับว่าหลวงตาต้องอยู่ทางสายกลางครับ
อ๋อมึงให้กูเดินเวลาไปไหนกูต้องเดินกลางถนนอย่างเงี้ยทางสายกลางมึง จริงไหม กูก็กลางไงเนี่ยมึงรู้ไหม กลางที่สุดก็คือกูนี่แหละ มึงรู้ไหมเนี่ยเขาลงนายกอบตเนี่ยเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยกูไปยุ่งอะไรกับมันกูไม่รู้ด้วยซ้ำไปเบอร์หนึ่งก็มาหากูให้กูช่วยเป็นหัวคะแนนให้ เบอร์สองก็มาให้กูเป็นหัวคะแนนให้ แล้วมึงอยากให้กูทำยังไงล่ะทีเนี้ย จริงไหม กูก็บอกว่าถ้าใครเลือกมันก็ได้เป็นแล้วแหละกูก็บอกแค่นี้แหละ จริงไหมมึงได้คะแนนเยอะที่สุดมึงก็ได้เป็นแล้วล่ะแล้วมึงจะให้กูเป็นกลางยังไง จริงไหมล่ะนี่แหละคือความเป็นกลางเนาะ ใครมาหาเราก็พูดคุยด้วยหมดแหละเนาะ มีอะไร เป็นกลางก็เปล่ามาสองอันเนี่ย <laughs> เอา มาจากสิงห์บุรีเลยเหรอโอ้โหเอารับหน่อยสิ เอาเนี่ยเอาใส่เอานี่ผ้ารับหน่อยเดี๋ยวเขาจะว่ากูไม่เป็นกลางอีก นั่นเห็นไหมคนละ500ได้แล้ว อ๋อ เนี่ยรายได้ดีนะบวชเป็นพระเนี่ย เอาใส่นั้นไว้สิ